ผมอะไรอ่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะยายนุชยายนุชอุ้ยตายอ้าวสวัสดีพึ่งน้อย
สวัสดีมองเห็นหรือยัง
ค่ะ อันนี้ดูสังเกตว่าจะสว่างนิดนึงเพราะว่า เปิดนะประทุนด้านบนนะจ๊ะพึ่งน้อยอ้าวบีบี hello เออมัวแต่จะกินขนมนะจ๊ะ
โลบักฮัม
เออวันนี้เราไปไหนกัน
ไป ไปไหนวะ
ไปไหนกันคะ
ไม่รู้
อนุชไปไหนกันคะ
ไป
วันนี้ไปวัด
ไปไปยังจู
สังเกต นุชเซ็กซี่มากค่ะ อะไร
พี่มาข้างหลัง
โอ้เอาข้างหลังข้างหลังเอาพี่ใส่ข้างหลังนิดนึงโอ้ตายค่ะ ไปไหนคะ
ไปวัดนะแบบ
ไม่คือหลักๆวันนี้เราไปแคมปิ้งกันใช่ไหมคะ
แคมปิ้ง เมืองอะไรนะพึ่ง
เออ
ยางยางจูค่ะยาง
ยังดู โอเคนะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ
เตรียมพร้อมทุกอย่าง
ใช่จริงๆมีเต๋ามีคิมแล้วก็เจโก้ด้วยแต่ว่าขับรถอีกคันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยังไงเอาภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะบีบีบ๊ายบายสิคะ